สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ford เกต Channel Ford พระประแดงนะคะ วันนี้นะคะเก๋อยู่กับรุ่นนะคะ ขายดีอีกรุ่นหนึ่งนะคะสำหรับ Next-gen Ranger รุ่น XLS นะคะ วันนี้นะคะเก๋มารีวิวนะคะ เป็นแคปยกสูงนะคะ เกียร์ออโต้ 6 สปีดนะคะ ราคาที่ Ford จัดจำหน่ายนะคะ 794,000 บาทนะคะ เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ดีเซล 2.0 ลิตร ให้กำลังแรงม้า 170 แรงม้า แรงบิด 405 นิวตันเมตรนะคะ ในรุ่นของ XLS นะคะ มีสีให้ลูกค้าเลือกนะคะ ถึง 5 สีเลยนะคะ วันนี้นะคะที่เก๋มารีวิวนะคะ เป็นสีน้ำเงินนะคะ แล้วก็มีสีขาว สีบรอนซ์เงิน สีดำ สีเทาดำนะคะ ในส่วนของคันนี้นะคะ มีอุปกรณ์ตกแต่งนะคะ เรียบร้อยพร้อมส่งมอบให้กับคุณลูกค้าแล้วนะคะ เดี๋ยวเก๋พาไปนำชมนะคะ ว่าแต่งอะไรบ้างไปกันเลยค่ะ ด้านหน้านะคะ มีการเปลี่ยนนะคะในส่วนของตัวกระจังนะคะ เป็นฟอนต์ภาษาอังกฤษนะคะ FORD นะคะ เป็นตัวใหญ่เลยนะคะทำเป็นสีดำนะคะ ทั้งตะแกรงเลยนะคะ ทั้งชุดของตัวกระจังนะคะ พร้อมด้วยไฟจิ๋วนะคะ 3 จุดนะคะ ไฟหน้านะคะ เป็นไฟแบบ LED Multi Reflector นะคะ พร้อมด้วยไฟวิ่งกลางวันนะคะ ในรูปแบบของ C-Clamp ติดตั้งเพิ่มเติมนะคะ ในส่วนของกรอบไฟหน้านะคะ ในส่วนของ ไฟตัดหมอกนะคะ มาพร้อมกับคิ้วโครเมียมนะคะ อันนี้มาจากโรงงานเลยนะคะ แล้วก็ด้านล่างนะคะ เป็นตะขอลากจูงนะคะ ให้ 1 จุดนะคะสำหรับในรุ่นของ XLS นะคะ ด้านข้างนะคะ ติดตั้งในส่วนของคิ้วล้อ 6 นิ้วนะคะ แบบเรียบนะคะ คิ้วล้อนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกได้นะคะว่าอยากมีหมุดหรือว่าแบบเรียบนะคะ ก็ request เกรดเข้ามาได้เลยนะคะ ในส่วนของแม็กและยางนะคะ เดิมของ XLS นะคะ เป็นแม็ก 17 นะคะ คันนี้มีการเปลี่ยนนะคะ ในตัวของลายแม็กนะคะ เป็นของแวมไพร์นะคะ เป็นดำตัดด้วยสีม่วงนะคะ ส่วนของตัวยางนะคะ เป็นของซูเมกนะคะ ยางเป็น all terrain นะคะไซส์ยางนะคะ ใส่อยู่ที่ 265 60 R18 นะคะ กระจกมองข้างนะคะ มีไฟเลี้ยวนะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ ตัวกระจกนะคะ ปรับไฟฟ้านะคะ พับยังเป็น manual นะคะ ด้านหลังคานะคะ ติดตั้งนะคะ เป็นราวหลังคานะคะ ทรงสปอร์ตสีดำนะคะ กันสาดติดตั้งทั้งคู่หน้าแล้วก็ช่องแคบ ฟิล์มติดตั้งให้นะคะ เป็นฟิล์มเซรามิก มือจับของรุ่น XLA นะคะ เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ คันนี้ติดตั้งนะคะในส่วนของ ตัวสติกเกอร์นะคะ เป็นลาย Ranger สีแดงนะคะ ตัวของสติกเกอร์นะคะ ก็มีลายให้ลูกค้าเลือกนะคะ ติดตั้งนะคะเป็น roll bar นะคะของ Outlander นะคะ รุ่น GT นะคะ บันไดขึ้นด้านข้างนะคะ ก็มีมาให้นะคะ ด้านท้ายกันเลยค่ะ ไฟท้ายนะคะ เป็นแบบ multi-reflector นะคะ พร้อมด้วยติดตั้งนะคะครอบไฟท้ายนะคะ กระบะท้ายนะคะ ไฟเบรกดวงที่ 3 นะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวโลโก้นะคะ ก็มีกล้องถอยนะคะสำหรับในรุ่นของ XLS นะคะ ติดตั้งเพิ่มเติมนะคะ ตัวอักษรอะคริลิกนะคะ สีดำนะคะ ตัวนูนเลยนะคะ เพิ่มความโดดเด่นนะคะ ให้กับฝากระบะท้าย กันชนท้ายนะคะ เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันค่ะ ห้องโดยสารนะคะ เดิมนะคะ เป็นเบาะผ้านะคะคันนี้นะคะ มีการเปลี่ยนนะคะ ในตัวเบาะนะคะ เป็นเบาะหนังนะคะ เดินด้ายด้วยสีแดงนะคะ ตัวคอนโซลนะคะ เป็นคอนโซลดำด้านนะคะ ตัดด้วยสีเทานะคะ หน้าจอกลางเป็นแบบสัมผัสนะคะ 10.1 นิ้วนะคะ สามารถเชื่อมต่อนะคะ Apple CarPlay Auto Android นะคะ รองรับในส่วนของแอปพลิเคชัน Ford Pass ด้วยนะคะ ช่องชาร์จไฟนะคะ USB นะคะ มีให้ 1 จุด Type C 1 จุดนะคะ เกียร์เป็นเกียร์ อัตโนมัติ 6 สปีดนะคะ ดิจิตอลเรือนไมล์นะคะ เป็นแบบ 8 นิ้วนะคะ รองรับเมนูภาษาไทยนะคะ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ ตัวของกุญแจนะคะ เป็นกุญแจรีโมท1ดอกนะคะ กุญแจสำรอง 1 ดอกนะคะ ตัวการเปิดไฟหน้านะคะ ก็ให้เป็นอัตโนมัติมาด้วยค่ะ ของระบบความปลอดภัยนะคะ ในรุ่นของ XLS ที่ Ford ให้มานะคะ ระบบเบรก ABS นะคะ ระบบกระจายแรงเบรก EBD นะคะ ระบบเสถียรภาพการทรงตัวนะคะ ESP นะคะ ระบบป้องกันล้อหมุนฟรีนะคะ โทรออกฉุกเฉินนะคะ ในรุ่นของแคปนะคะ ถุงลมนะคะให้ถึง 2 จุดนะคะ ก็ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ในรุ่นของ XLS นะคะ สามารถติดต่อหาเก๋ได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0837131888 add ไลน์จากเบอร์โทรได้เลยนะคะ เก๋ฝากช่อง YouTube ด้วยนะคะ ชื่อช่อง Ford เก๋ Channel คลิปหน้านะคะ เก๋จะมารีวิวนะคะ เป็นรุ่นไหนนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ แล้วพบกันในคลิปหน้านะคะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ